จะได้หล่อๆกันทุกคนครับ หล่อสวยกันทุกคน
ไปได้ปะไปเพื่อนไป อันนี้สูงได้ เขาจะไปกระโดดว่า อ๋อมีเบอร์อยู่ใช่ไหม จริงนะ
ฮะ เฮ้ยซื้อมา3 ปีแล้ว
เร็วเร็วเร็วใกล้มาถึงแล้วใกล้มาถึงแล้ว
เป็นดารานะซุปเปอร์สตาร์กันทั้งหมดครับ ไงตัวเล็กอยากหลอกเขาด้วยเหรอฮะ เดี๋ยวลง YouTube แล้วบอกให้ลง YouTube นะ
เอาแล้วน้องไอ้ดู
เลย
อะไรเฮโย
โอ้โห หน้าเหมือนกันเลย พวกหน้าหล่อเหมือนกันเลย เร็วเร็วเร็วสลังเฮโยเลย
เฮโยสองคนเฮโย
สองคน ไงอะไรนะอายอายอาย
เฮโยน้องไอ้หน่อยอยู่ที่สองคนไปที่คนละ